ใครพึมพำอะไรวะ เสียงผู้หญิงพึมพำอ่ะมึงได้ยินปะ
ไม่ได้ยินครับ
จริงดิ
ช่างเถอะ
อุ้ยเหี้ยพ่อไปโอเคสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่เกม The Mimic นั่นเองนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็มีเพื่อนผมมาชวนเล่นอีกตามเคยนะครับ ก็คือทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ หลังจากที่ผมลงคลิป Arena Breakout ไปก็คือไอ้ไว้นั่นเองนะครับ แล้วไปไหนวะเนี่ย
มาแล้ว
อ๋อนี่ครับ วัยรุ่นหัวขาว จริงๆคือมันบั๊กอะไรสักอย่างนะครับ พวกผมไม่ได้หัวขาวนะครับ เป็นหัวสีน้ำตาล เหมือนที่ทุกคนเห็นใน Blox Fruits นั่นแหละ หัวสีนั้นเลย ไหนมันเล่นยังไงนะ The Mimic เนี่ย อันนี้แมปผีใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ โอเค
ขั้นแรกก็ต้องเข้าไปคิวของทางทั้งโลกหรือเปล่า กดเข้าไปปุ๊บก็จะ
เข้าตรงไหนอะคิวทั้งรูม
เออแล้วก็กดเข้าไปเป็น
อันนี้ไงสร้างล็อบบี้เนี่ย
บทที่หนึ่ง
มึงไม่เห็นเหรอ
อืม
กดที่นี่
ยังไงวะ
The player เข้ามา เข้ามา สร้างละ เห็นปะ
Nice.
โอเค
โอ้คนเข้ามาเยอะมาก
Oh shit.
ไปเลยสามคนพอสองคนพอ
ไม่เป็นไร เราก็เล่นกับเขาแล้วกัน ไป
Let's go
เรียนเบรก งั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เอ๊ะ
ก็ถ้ามีเสียงบางช่วงเบาหรือดังจนเกินไปก็ขออภัยนะครับ หรือว่าถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยเช่นกันเนาะ กับถ้ามีบางช่วงกระตุกก็ขออภัยเช่นกันนะครับ
บทที่หนึ่ง
Control ชับให้
การมีอะไรวะอ่านไม่ทัน
อ๋อ เฮ้ย เกมนี้ดีอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยเราเล่นกันสองคนนะเปิดไฟได้ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่เปิดไฟให้เรา
ใช่หรอ คนนั้นเขาออกเหรอ
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวแป๊บ โอเค ดูเหมือนว่าประตูจะล็อก เราควรใช้ประตูทางด้านหลังนะ
Okay.
โอเค เราต้องไปที่จิม เหมือนตัวเราพูดประมาณว่า มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
ตรงนี้ทางนี้
โอเค เราควรไปทำอะไร ทำไมเสียงเปิดประตูน่ากลัวจังวะ ไปเดี๋ยวผมวิ่งตามเพื่อนผมไปเลยนะครับ เอาหายไปไหนแล้ว หายไปในคลิปเมฆ
Oh my God, bro.
อยู่ไหนเนี่ย
มาเอากุญแจครับ
ตรงไหนวะกุญแจ ไฟเดอะคี อ๋อ ดูเหมือนจะเจอกุญแจแล้ว ต้องไปเปิดประตูที่โรงยิม ไหน อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะ
มองมาข้างหลังสิมองมาข้างหลังสิ
อ๋อเจอละเจอละเจอละ ไป stamina หมด stamina หมดนะครับ อันนี้สนามบาสแน่เลยอ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ต้นไม้มั้ง เขียวๆ อันนี้ก็ต้นไม้ อันนี้ก็ต้นไม้แบบ PNG มาแปะ เอ๊ะ
นี่ต้องมาดูตรงนี้ต้องมาดู
ทำไมต้นซากุระถึงเกิดตรงนี้ได้เนี่ย ไหนวะ มันมองไม่เห็นน่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะมันเป็นผีเหรอ
ไม่รู้สิ มันมองไม่เห็นอ่ะ มันเข้าไปใกล้แล้วมันก็มืด แล้วมันก็พูดคำเดิม ก็คือ ต้นซากุระมันเกิดที่นี่ได้ยังไง เฮ้ย ห้องน้ำเหรอ ไหนดูดิมีใครขี้อยู่หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มีอะไรอ่านอ่านอะไรดิ
ไหนวะ โอ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเรามองข้างล่างเราเห็นตัวของเราด้วย โคตรเฟี้ยว ไหนวะ
ไงตรงแผ่น
มันไม่ชัดอะ อะไรสักอย่าง มันไม่ชัดจริงนะเนี่ย
ช่างมันเถอะไปละ
Bye, have a great time.
เอ้า ไหนไปไหน ไอ้นี่หายตัวไปอีกแล้ว
แล้วก็เข้ามาดิ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
อยู่นี่อยู่นี่ทางนี้
อยู่นี่ทางนี้ละทางไหนมันมีหลายทาง
ทางนี้
ไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่เว้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ออกมาปุ๊บไอ้นี่มันหายตัวเลย
อ้าว
หายจริงอะเนี่ย โอเค เปิดประตูไป ข้างในนี้เราจะมาเอาอะไร ไฟ
เอ้ยสวัสดีเพื่อนฮัลโหลว่าไงเหรอทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เออ เออเออ
อะไรอ่ะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ คุณร้องไห้ทำไมเหรอ เอาไปละ
หายตัวไปแล้ว
ไม่อยู่ให้ถามเลย
เอา อะไรวะเนี่ยมันมืดอ่ะ ไฟฉายหายไปไหน
ไปกันเถอะ
ไปที่ไหนอ๋อนี่
อันนี้เขาเรียกอ่านมาแล้วไม่มีให้อ่านนี่มีตรงนี้อยู่ให้อ่าน อะไรวะมองไม่ชัดวะ
เองมันมืดอ่ะ ไปไปเถอะ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ว่าแต่เรามาทำอะไรที่นี่ อ้าว ภาพตัด
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเราไปอยู่ที่ไหนกันนะ เอ๊ะ
จะไปรู้หรือไงเล่าตอนนี้มันมืดมองอะไรไม่เห็นเลยอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อกรลูกบิด
นี่มาทางนี้สิ เรากำลังไปไหนกันนะ
ไอ้นี่วิ่งหายไปในกลีบเมฆเลย เดี๋ยวผมวิ่งตาม
วิ่งตามมาสิ
วิ่งตรงไปเรื่อยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ ก็มันมีประตูอยู่ข้างหน้าเฮ้ยทำไมเจอผู้หญิง ว่าไงคุณผู้หญิง
เฮ้ยแล้วทำไมรอบนี้ตัวแดงวะเนี่ย วิ่งชาร์จเลยเหรอ
เป็นไรหรือเปล่าไหน
วิ่งชาร์จเลยเหรอ
กลัวมันทำไมอ่ะเราก็วิ่งชาร์จมันไปเลยสิวิ่งวิ่งวิ่งออกวิ่งออกเร็ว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 
มาแล้ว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  แต่ไม่น่าหมดปิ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 ด
โอ้แล้ว
ปิดดิ
Nope.
โอเค
โอเค วันเรามาอยู่ในย่านอะไรก็ไม่รู้
ยานญี่ปุ่น แถวญี่ปุ่นเลย
ย่าน ย่านเริงรมย์หรือเปล่า
โต
เป็น
ร้านหนังสือ
เออ
ใครใครหึมหำอะไรวะเนี่ย
มีคนอยู่ที่นี่ไหมครับ
โยโคโซยินดีต้อนรับ
ฮัลโหลครับ ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหม
คือโซราเมง อ๋อนี่ hotel
สวัสดีครับ
ใครพึมพำอะไรวะเสียงผู้หญิงพึมพำอ่ะได้ยินปะ
ไม่ได้ยินครับ
จริงดิ
ช่างเถอะ
อุ้ยเหี้ยต้องตาย เมื่อกี้อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่ได้ตกใจ
อยู่ดีก็โผล่มา อะไรครับเนี่ย
ยินดีต้อนรับ
ไปเถอะ
ต้องหาคุณนะ
ให้หากุญแจเพื่อที่จะหา เอ้ยอย่าพูดซ้อนกันดิให้หากุญแจเพื่อที่จะเปิดห้องที่ซ่อนไว้อยู่
พระเจ้าไปอยู่แล้ว
วิ่งไปทางไหนอันนี้เขาวงกตเหรอเนี่ย
ใช่เราต้องหนีจาก ผี โง่โง่ตัวหนึ่ง
ไม่ได้เป็นตัวยังไงวะ อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยไปด้วยไปด้วยเราต้องก่อกลุ่มกันไว้เว้ย อันนี้มาทางที่เรา มาไม่ใช่เหรอ
เออเงียบกันครับ
อะไรเงียบทำไม อันนี้อะไรวะกระเป๋า
โอเคตามมาตามให้ทันนะ
โอเคเดี๋ยวเราตามเพื่อนผมไปอ๋อวิ่งไปไหนละอ๋อนี่ อ๋อ เฮ้ยมีรูปอันนี้ด้วย อุ้ย วิ่งพามาตายเลยเนี่ย วิ่งพามาตายเลยเนี่ย
ไม่นะ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยไม่น่าเลยทำไมต้องมาเจอตอนที่แบบกำลังจะแบบ จะไปแล้วอ่ะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย ไหนวิ่งไปไหนแล้ว ขวาปะ มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจ ได้ยินเสียงเต้นของหัวใจ โอเคเสียงทางขวา โอเค ที่นี่ที่ไหนไม่รู้ที่รู้คือวิ่งมั่วไปหมดแล้วตรงนี้เขาวงกต ทำไม
I'm fast as fuck, boy.
เฮ้ยมันตามผมมามันตามผมมาทำไมเสียงดนตรีเป็นแบบนี้ทำไมเสียงดนตรีเป็นแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะ วิ่งไปมั่วแล้ว
เจอแล้วทางออก
อันนี้ปลอดภัยแล้วใช่ปะ ปลอดภัยแล้วแหละ
ผมเจอทางออกแล้ว ต้องใช้สมาธิในการหาทางออกให้เจอ
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
โอเคเรียบร้อยครับใช้เวลาไม่กี่วิ
เดินผ่านเอาแล้วทำไมจอดำเนี่ย
ผมออกได้แล้วไง บอกแล้วว่าผมต้องใช้สมาธิคุณไม่เงียบอ่ะ ผมต้องใช้สมาธิในการหาทางออกเนี่ย
อุ้ยที่นี่ที่ไหน เมื่อกี้นี่คือ แบบ เดินผ่านหน้าไปเลย แล้วคือไม่เห็นผมด้วยนะ แต่ก็ดีแล้ว
ใครอยากให้ผมสอนเล่นเกม Mimic เนี่ยผมไม่สอนนะเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไง
อืม
สวัสดีครับอ้าวหายไปแล้ว
อะไรวะได้ยินแต่เสียงอะ
เป็นผีอ่ะ
โอเค ให้คุยกับชาวนา
เรามาพบกับหมู่บ้านนี่ไง
ชาวนาอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับคุณชาวนา
ฉันไม่เคยเห็นนายแถวนี้มาก่อนนะ ช่วยระวังแถวนี้ด้วยเพราะว่าพี่น้องของฉัน เขาไม่กลับมาเลยอะ อะไรไม่กลับมาเลยแล้วเป็นอะไรเนี่ยเดินติด เฮ้ยทำไมมึงเดินได้แล้วกูเดินไม่ได้วะ
ก็กดให้มันจนหมดไง
อ๋อ ฉันไม่รู้อะไรมากนักหรอกว่า อะไรสักอย่าง ถ้านายเห็นผู้หญิงแล้วก็ให้รีบหนีซะ โอเค เหมือนเขาจะพูดถึงผู้หญิงคนนึงนะ เหมือนแบบให้เราระวังตัวไว้ มึงไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนต่อ
ขวาร้ายซ้ายดี
ไม่รู้ว่าไปขวาแล้วกัน
ไปซ้ายแล้วกัน
Water the Cave แล้วเปิดถ้ำแล้วก็ค้นหาประตูเหรอ
สวัสดีครับ
เฮ้ย อันนี้มันมีรูปปั้นด้วยอะ อะไรขำอะไรวะ
ไปละ
แถวนี้รูปปั้นเต็มเลย
ไว้เจอกันนะ เราต้องจ้องหน้ารูปปั้นไว้
อุ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เราต้องจ้องหน้ารูปปั้นไว้
เฮ้ยแล้วทำไม มีผู้หญิงมานอนตรงนี้เนี่ย มีฟูมีอะไรด้วย
My God สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเมื่อกี้รูปปั้นขยับ ทำไมเมื่อกี้รูปปั้นขยับ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ อยู่ฝั่งขวา อยู่ฝั่งขวาที่เราแยกทางกัน วิ่งแล้ววิ่งแบบไม่สนใจใครวิ่งแบบ4x100 เอ้ยมันไฟมันไม่ขึ้น
โอเค ผมจะรอคุณอยู่ตรงบ้านแล้วกัน
stamina หมด stamina หมดไงโอเค
คุณอยู่ไหนอ่ะผมรอคุณอยู่บ้านนะ
ไอ้ตรงนี้ปะ ไม่รู้ว่าเจอประตูใหญ่ๆประตูหนึ่ง
เอ้าคุณอยู่กับผิดฝั่งกับผมนี่
ใช่ไง โอเค
ก็ต้องรีบแล้วเหมือนกัน
มันเป็นทางเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่ทางเดียวกัน
อ้าวเหรอ เปิดประตูไปเลยแล้วกัน ไหนมันเปิดยังไงอ่ะ
รอผมด้วยครับ
อ๋อ ไปละ หนีแล้ว ทำไมมันมีเสียงนี้ ทำไมมันมีเสียงนี้ เข้าบ้านก่อนละ มีใครอยู่แถวนี้ไหม
ช่วยผมด้วยครับ
แล้วทำไมเสียงดนตรีมันเป็นอย่างนี้วะ ขึ้นไปชั้นสองสิหนุ่ม ขึ้นไปไม่ได้เหรอ ขึ้นได้
ไม่รอผมเลยนะ
รออยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ดนตรีมันน่ากลัวนั่นเนี่ย
โอเคเราเข้ามาในหมู่บ้านหลังนี้แล้ว ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
โอเค ดูเหมือนว่าข้างล่างนี้เราสามารถ เป็นไม่ใช่สามารถสิ เป็นทางเดียวที่เราสามารถไปได้
แต่เราต้องมีกุญแจนะครับ
ทางไหนดี เอานี้ทางตัน เอา วาร์ปเลย อะไรเนี่ย
โอ้ my god เวรแล้วไงครับ
ประตูนั่นพาพวกเรามาที่โรงแรมนี้ได้ยังไงกัน นั่นสิ
อันนี้คุณต้องวิ่ง
อุ้ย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 
ตามผมไวเร็วๆรีบๆมาหนึ่ง
เดี๋ยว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 เก็บ stamina ก่อน
พร้อมนะครับ
โอเคพร้อมไป
หนึ่งสองสามวิ่ง เอา เฮ้ยสวัสดีครับ
ทางนี้ปะ ไม่ใช่เลย ทางไหนอะ
คุณมาทางนี้ดิคุณมาคุยกับคุณนี้ก่อน
เอ้ยเขาเป็นอะไรอะ อ๋อเขาเป็น คุณลุงแก่ นั่นคือสิ่งที่เธอทำทั้งหมดนะเพื่อน ใครคือ เธอนั้นเหรอ อะไรสักอย่าง โอเค มันเกี่ยวกับ ญี่ปุ่นนะเป็นอะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็แปลได้ไม่หมดหรอกครับ โอเค
ไปกันเถอะ
ก็
ไปกันได้แล้วนะ
ขอบคุณสำหรับ คำตอบ อื้อหือเพลงชิลมาก
ตามลิฟต์มา
ลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
คุณจะเจออะไรอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าคุณต้องวิ่งให้พร้อมผมและก็รวดเร็วทันใจด้วยนะ
โอเค วิ่งนำไปเลยไว้
แป๊บนึงขอลอยมาอีกรอบก่อนแล้วเราค่อยไป
อะไรรออะไรเนี่ย
รอ สักแป๊บหนึ่ง อย่าบังสิ
รอเลย
ตามทันใช่ไหม
ไม่ทันหรอก
ไปหนึ่งสองสามรีบวิ่ง
ไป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  โอเค ในโรงแรมนี้มีอะไรกัน
โอ้ไปนะ วิ่งหักซ้าย
หักซ้ายก็บ้าแล้ว
ซ้ายไม่ก็หักขวาแล้วก็วิ่งตามมาเร็ว
แกหลอกข้า ไหนทางไหนนะ
ๆมาแล้ว เฮ้ยมาเร็วสิมาเร็วสิ
ทางไหนอ่ะไม่รู้ อ๋อขึ้นลิฟต์ไปก่อนขึ้นลิฟต์ไปก่อน
บอกแล้ว ใช่ขึ้นลิฟต์เร็วๆเร็วๆตามมานะ
แก อ๋อ โอเค วิ่งไปทางไหนนะตรงไปเลี้ยวซ้ายปะเอ้ยเลี้ยวขวา
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเค
คุณ
หลบไปแบบดิจิตอล
แล้วก็วิ่งมาสุดแรงเกิด
กำลังวิ่งไป
วิ่งผ่านมาเลย
กำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไปตามทาง ทางไหนวะเนี่ย อ๋อ เวรแล้วไง เข้าลิฟต์ตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่
โอเค ขึ้นลิฟต์ทันถ้างั้น
มายัง โอ้สวยสวยอันนี้คุณให้แคปไว้นะแล้วก็ดูเส้นทาง
ไม่แคปได้ไหมอ่ะ มันก็เปิดดูไม่ได้อยู่แล้ว
ก็จะ มันก็หลงไง
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแคปไว้
โอเค เราอยู่ตรงไหนตรงจุดขาวนี่ปะ หรือเราอยู่ตรงไหน
แป๊บนึงนะ เราอยู่ตรงจุดขาวถูกต้องแล้ว เราต้องไปจุดแดงตรงข้างบนนู่นนะ
โอ้โห เรา
ก็ให้คุณวิ่งก็ให้คุณวิ่งตามผมมาเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ ก็เริ่มวิ่งกันได้เลย
แล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปยาวๆก็ได้นี่ เห็นจากในแมปเมื่อกี้จะได้ไม่ต้องหลงทาง โอเค ไป ทางไหน วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ยังจะเลี้ยวอีกเหรอ
ใช่แล้วต้องเลี้ยว เพราะว่ามันมีผีอยู่ข้างหน้า
stamina หมด stamina หมด stamina หมด มึงรู้ได้ไงเนี่ยมีผีข้างหน้าเนี่ย
ตามมาเถอะหน้า
ไปกำลังวิ่งไป ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
เราอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ตรงไหนไม่รู้ที่รู้คือ วิ่งไปมั่ว โอเค
เออเราเจอแล้ว
ใช่เหรอ
นี่ไง
โอเค ไป
โอ้เราเจอแล้วเย้
เข้าลิฟต์กันไปเลย
เจียบ
<coughs>
รอดมาได้สุดยอดเลยเฮ้ยน่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย
ที่นี้ที่ไหน ที่นี่ฉันอยู่ที่ไหนแล้ว ประตูนี้ฉันรู้สึกเหมือนจะสามารถเปิดมันได้นะ
เอ้
มันไม่ใช่ใช่ไหม
ยจบแล้ว
มันไม่จริงนะนี่มันเป็นฝันร้ายที่สุด
จุดจบของบทที่หนึ่งอ๋อ
อ๋อ 第一課の終わりなるほどねเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มีปุ่มด้วย
คุณจะไปต่อ คุณจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
พอแค่นี้แหละ
งั้นก็พอแค่นี้ก็กด
ไป Return Return to lobby ป้าบ โอ้สวย
จบแล้วนะครับ
โอเค มา ไหนมาปิดคลิปให้ดิ
เอ๊ะ ทำไมตัวผมถึง ได้มาต่อล่ะครับเนี่ย
แล้วก็จอยมาเลย
จะให้ผมปิดคลิปให้เหรอ
คิดว่าปิดได้ก็ลองดู พอดีเพื่อนผมเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ ก็อยากจะให้เขาลองปิดคลิปดู
มา คุณอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงป้ายครับ The Mimic
โอเคปิดคลิปกันยังไงเราก็ยังไม่รู้นะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ